ใช้แล้วหน้าดำอ้าวทุกคนดูนะ ถ้าเราบีบออกมาเวลาเราป้ายไปไอ้น้ำยาที่มันสัมผัสอากาศอะขนาดเช็ดแป๊บเดียวนะยังดำเลยนะอย่าไปใช้นะบีบทิ้งไปก่อนช่วงแรกบีบออกมาเนี่ยมันจะต้องเป็นสีทองกับสีขาวแบบนี้ ส่วนใครที่ผมหนาผมเส้นใหญ่นะ แนะนำให้ทำอย่างนี้ ให้หาแปรงสีฟันหรือว่าหวีก็ได้นะ มาเนี่ยให้เรามาเก็บอย่างนี้เนี่ยเอาย้ำเข้าไปอย่างนี้ จุดที่มันขาวมากๆเนี่ยมันก็จะดำง่ายขึ้นนะ คุณก็ทิ้งไว้เลยสิบนาที ล้างออกมาแล้วดูดิเห็นไหมสีดำเนี่ยมันก็ไม่ติดข้างหัวข้างหูเนี่ยไม่มีเลยนะ แล้วบางคนบอกเฮ้ยย้อมไปแล้วไม่เห็นดำเลยนี่ ผมไม่ได้เลือกสีดำมาทุกคน ผมเลือกเป็นสีเทาหม่นมาเห็นไหมมันเป็นสีใหม่แพ็กเกจใหม่จะไม่มีรูปพิสูจนารีอยู่ด้านหน้า เวลามันโดนแสงแดดมันจะเป็นประกายเงาเงาแบบนี้บางคนบอกเฮ้ยยังย้อมไม่หมดเลยยังขาวอยู่เลยนะไม่ใช่ เนี่ยมันเป็นเทาหม่นย้อมหมดแล้ว แล้วข้อดีก็คือมันเหมือนยาสระผมอะคุณจะสระบ่อยใช้บ่อยแค่ไหนก็ได้ เพราะว่ามันทำจากสมุนไพรการันตีว่าดีจริงจากพิสุนารีนะตะกร้าซ้ายมือจัดได้เลย